ไอ เห็นบอกพี่ต้นเอาพี่ต้นเอาอะไรนะหนัง
นี่ไง
ไหนหนังเจ็บบอกจะเอาหนัง แบบหมายความว่ามีหนังด้วยเหรอ
นี่ไงหนัง หนังเยอะไปเอ้ยน้อยไปป่ะ
หนังหนังหนังไม้หนึ่ง
เปลี่ยน
แล้วก็เนื้อไม้หนึ่ง
เอาเลยครับ
พี่เปิ้ลหยิบหน่อยหยิบหยิบย่างให้หน่อย
พี่เลือกก่อนเลยพี่มาก่อน
เสร็จแล้ว ผมมีแค่นี้แหละ
เอาผมไม้หนึ่ง
นี่ไงอยู่ในนี่ไงมีเนื้อมี
เนื้อ
อะไรมีหนังมีตูด เอาป่ะตูดอ่ะ
มีเนื้อมีหนัง ฮะ เบื้องหลังเบื้องหลัง
เบื้องหน้าไม่ได้เหรอ
มื้อเช้ามื้อเย็น รีสอร์ทครับรีสอร์ท มีคนแอบดูอยู่นะตอนเนี้ย
ไหนอะ
ผู้ไม่เปิดเผยตัว
ไหนอะ
แถวแถวนี้แหละ <laughs> มีคนแอบดูอยู่ กำลังอยู่รีสอร์ทครับ กลางซอย พหลโยธินห้าสิบสี่นะซอยเป็นสวนนะ ลมดีมากเลยครับพี่น้อง ด้านหน้ารีสอร์ทจะเป็นนะครับ ป่ารกต้นกล้วย อยู่ทางขึ้นนะไม่ผ่าน คิว ซี นะ ขึ้นไม่ได้อีก เดี๋ยวต้องแก้ใหม่นะ ไม่ผ่านทำ ครึ่งวัน สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะ ไม่ผ่านต้องขุดอีก ขึ้นไม่ได้ เซ็งเป็ด ขึ้นไม่ได้ <laughs> เซ็ง ไปดูเลยจอมยุทธเสือใต้เขาทำอะไร ดูดิ <laughs> เก็บขวดขายดีกว่าอาชีพใหม่พี่ต้น เก็บขวดขาย เก็บขวดขาย เดี๋ยวพาไปขายนะใส่ถุงไว้ <laughs> หลายร้อยอยู่ ดูครับเบื้องหลังการสร้างรีสอร์ทนะ เดี๋ยวเราจะสั่งหมูกระทะมานะฉลองเปิดอู ฉลองเปิดอูใหม่ เดี๋ยวเชิญนักการเมืองมาด้วย คนขยันอยู่นั่นครับคนขยัน คนขยัน อยู่กับน้ำครับคนขยัน คนขยัน
อาบน้ำหน่อยไหม
คนขยัน
เฮ้ย
ขยันตั้งแต่มาแล้ว
บอกว่าอย่าให้ถ่ายลงผมเดี๋ยวเจ๊เขาเห็น
<laughs> ก็เห็นหมดแล้ว <laughs> รำคาญ เขาเห็นหมดแล้วเขาอยากเขาอยากดูว่าต้นไม้มันมันมันสดชื่นหรือยัง เอาอะไรเอาอะไรมาปลูกกันเนี่ยเนี่ยจะมี มีอะไรนะ มีต้นชะอม มีต้นสนเกาหลีโอ้โหต้นละเจ็ดสิบบาท แล้วอะไรอีก
ต้นดอกรัก
ต้นดอกรักดอกรักอยู่นี่
โอมมะยม
มะยมอีกอืม
อืม
ดูครับ มะมะนาวไม่ใช่มะยม
มะยม
มะยมอีกมะนาวโห
มะม่วงหาวมะนาวโฮ
มะม่วงหาวมะนาวโหอีกดู
เขาเรียกมะม่วงง่วงนอน
มะม่วงง่วงนอน <laughs> ดูบรรยากาศ พี่น้องดูเอา ลมเอื่อยๆครับ รีสอร์ท รีสอร์ทกับอู่ซ่อมรถห้องน้ำก็ยังไม่เสร็จ เสร็จแต่เสาไฟ เสาไฟแล้วก็ ยัง ไม่ได้ใช้ไฟเลยเนี่ย พี่ต้นเสียบไฟได้เลยใช่ไหม เสียบไปแล้วใช่ไหมไฟ
เก็บไม่ได้ต้องเปิดกุญแจตู้
เอาอีกแล้วหมายความว่า เต้า เต้ารับเรียบร้อยใช่ไหม
มันมี มีคัทเอาแล้วแค่เสียบสายไฟเข้าไป
เครื่องใช้ปลั๊ก
ไม่ใช่ใช้เสียบปลั๊กได้ยังอ่ะ โอ้ยไม่ต่อปลั๊กยังวันนั้นอ่ะต่อต่อรับยัง
ก็มีรูให้เสียบอยู่ก็เสียบเลย
โอเค ผมว่าย้ายไม้อ่อนก่อนดีกว่าแล้วก็ตั้งเต็นท์ตรงนี้เลยง่ายดีเป็นเต็นท์กองอำนวยการ <laughs> กองอำนวยการตรงนี้
รอคนยกอยู่เนี่ย
อ่าเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวหาถุงมือก่อน พี่เปิ้ล ไปทำหน้าที่ ทิ้งไว้ก่อนพี่ทิ้งก่อนทิ้งก่อน
ยกไปไหนอะ
ยกเข้าไปอีกมันไกลไปเนี่ยมันต้องจอดรถได้คันหนึ่งตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะรถตู้มาเสียบให้ตรงเนี้ย
อืม
เดี๋ยวจะทำกับข้าวตรงนี้เลยหลังรถตู้
เนี้ยตรงในวางเก็บของแล้วก็
เออเดี๋ยวผมเอา
มันยกดิเอา
หาชงหาชั้นไป เอาถีบไปเลยก็ได้
เดี๋ยวเขาพัง
เอาอีกแล้ว เอาสุกยังพี่
ถูกแล้ว
สุกแล้วก็ไปเอาไก่กันเลย
มันต้องอุ่นให้ร้อน
อุ่นให้ร้อนใช่ไหม
อืม
กำลังรอกินไก่อยู่ กำลังรอกินไก่อยู่
บอกว่าอย่าไปถ่ายอย่าไป
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันนี้ที่เท่าไหร่เพื่อน
นะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่สามสองแล้ว
วันนี้วันที่สิบ สิบหกใช่ไหมหวยออกไหม
เมื่อวานออกเมื่อวานวันนี้วันที่สิบเจ็ด
อ๋อเมื่อวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดมีนานะครับสองห้าหกหกนะ
เอาลงพิงไว้ก่อนพี่
หกหกนะ
พิงตรงนี้
เดี๋ยวให้หนุ่มคนหนุ่มดีกว่ายก ให้คนหนุ่มยกดีกว่า
อืม
ผมกลัวหลังเดี้ยงอีก
จับไว้ก่อน เอาเสียเซม
ได้อยู่คนเดียวนะแข็งแรงอยู่
ข้าจะปล่อยอยู่น่ะ
<laughs> ระดับไหว <laughs> เอา เอาไป ออกแรงเยอะๆหน่อย
โอ้โห หมดแล้ว
ยืดเส้นยืดสายหน่อย
ไม่เป็นไรครับมัน มันยกไม่ขึ้น
พี่พี่ลังกา
ยกไปเลยเออนั่นแหละไป แม่
จับไป
นั่นแหละทำไป
หนึ่ง
ทำไป ดี ทำไปทำไป
มายก
ไปไปของเบาๆลากไป
แล้วมาโยม
<laughs> นี่ดาราดารา <laughs> ดารา
อันนี้
ใครแหละจบไหม อย่างเงี้ย
หาเชือกมารัดให้มันแบบเป็นพุ่มต้องเอาเชือกเลย
นั่นแหละเอาเชือกมารัดให้มันสวยๆ
เชือกฟางนู่นมานู่นนะรับหน่อยเชือกฟางมันน่ะ
เออ เอาจ่ายตังค์ยัง
ได้แล้วครับ
ขอบคุณครับพี่ข้าวเหนียวไม่มีเหรอ
ไม่มีตังหมด
ตังค์หมดเอาไหมข้าวเหนียว
เอามาก็ดี
เอากี่ห่อ
คนละห่อไงสามคนสาม
เอาสองห่อพี่ข้าวเหนียวผมไม่เอา ผมจะลดความอ้วนกินไก่อย่างเดียว
สาม
มื้อเย็นครับมื้อเย็น มาดูครับมื้อเย็น พวกบ้าพลังนะตอนนี้ บ้าพลัง
ไม่ได้บ้าพลัง
ก็แค่นั้นแหละ
ไม่มีใครมาช่วยยก
ไปไปไป
เอาแต่ไม่มา
ให้ผมได้หายให้ผมหายปวดหลังนะพี่ ขุดดินมานั้นน่ะ ผมก็นึกว่าจบแล้วโอ้ฝันสลายอีกเลย
ก็ขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หาย
ฝันสลายดอกไฟบาน
โอ้ย
<laughs> เอาตีนถีบเลยพี่
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ถีบไปเลย ถีบไปนู่นน่ะ
ทีทำไมลูก
นิดหนึ่ง
พอแล้วแค่นี้แหละ
จบแล้วเนี่ยแค่นั้นแหละ
เออ
แล้วก็กางเต็นท์ใส่ลงไป
อืม
อืม อืมนั่นเอง เห <laughs> นื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยบนเหนื่อย เอาเอาวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เอาจ่ายตังค์ด้วยนะไม่มีตังค์แล้ว
เอา ไม่ได้จ่ายตังค์อีกเท่าไหร่พี่ เอาเฟี้ยงมาเลย หาตังค์ก่อน
แต่เหรียญพุทธเอาอ่ะ
สิบบาทใช่ไหม
ครับ
เปรี้ยวไก่เนื้อมาอีกไหมก็ได้พี่ เบื้องหลังครับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไก่ย่าง ข้าวเหนียวไก่ย่าง
อ๋อใคร
ผมไม่ได้รายงาน
เอาสู้สู้ชีวิต
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็รู้แล้วว่าไปไหนอะไรมาใครมา
มันคืออะไรมันคือมันคืออะไรมันคืออะไร มันคืออะไร
อ๋อเหล็ก
อันนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์รุ่นใหม่ล่าสุด
เออมนุษย์หุ่นยนต์
<laughs> ผมสั่งไม้ไก่อีกไม้นะพี่เอาไม่ผมเลย
เอาเลย
เอาเลยเหรอ
นี่ไง แค่นี้ไม่พอกินหรอ
เดี๋ยวลองก่อนลองก่อนไม่โอ้
อ่ะกินดิ ไว้ใหญ่ทำแรง
อันไหนเนื้อไหน ดูเนื้อหน่อย
มีมีมีหนังไก่หรือเปล่า
มีอันนี้เนื้อ
นี่เนื้อนะขอบคุณครับ
เออ
อันไหนหนังไก่
อันเนื้อ อืม
มีอันเดียว
ผมซื้อมาตั้งสามอัน
ผมเนื้อสองอันไม้น้ำเนื้อผมอ่ะ
อันนี้ตูดไก่ ตูดไม่กินเพราะตูดมีไว้ขี้
นี่เขาเรียกว่าบันท้าย
รสชาติดี สูตรไม่ยาย
อืม
สูตรไม่ยาย
โหอย่าให้ผมติด
จำหน้าพี่ คนกลัวเมีย
เนี่ยเปลี่ยนใส่เป็น gearbox เนี้ยกำลังแก้ housing ใหม่ผมจะทำเป็นคาร์บอน
รสชาติดี
แม่มันตั้งมา
อย่าอย่าหนาเกินไป
คาร์บอนมันบางพี่ แต่มันแข็งแรงมันเบา
เฮ้ย อ่ะอ่ะ เร็วเร็ว
ลองมาลูกน้อง
มึงมาขี้อยู่ข้างบน
ลูกน้องมาแล้ว
ทำได้ใส่รถแข่งไปก่อน
อ๋อ อร่อย
อืม
ผมว่าจะไปกินข้าวเหนียวไม่ใช่หรอ
หิวเลย
ว่าจะไม่กินข้าวเหนียวนะ
เนี่ย ข้าวเหนียวนี่ไง อืม
ไก่ย่างสุดแม่ยาย
อืม
อ๋อไม่ได้ใช้งานจริงๆเนี่ยเบรกมันฟืดฟาดฟืดฟาด เนี่ยตั้งนาน
อันนี้ดังมอเตอร์ใช่ไหม
เพิ่ม
เสียงเฟือง
มีความสุขไหมย้ายมาอยู่ที่โอ้ ผมถามว่าพี่มีความสุขไหมดีกว่าไหมดีกว่าไหม ย้ายมาอยู่อูใหม่
ดีกว่านู่นใช่ไหม
ไม่ที่ผ่านมา กับที่นี่
ก็ที่ผ่านมาก็ที่เก่า ตอนนี้นี่มันก็น่าจะดีกว่ามึง ลม
<laughs> ลมดีมากเลยใช่ไหม ตอนเย็นๆอ่ะ ยังยังมือหน่อยทีนี่ช้าหน่อยผมกินไม่ทัน มอเตอร์ไทยอ่ะ ลมดีมากครับลมดีมากเพราะลมเบอร์หนึ่งอ่ะใช่ไหมไม่ต้องเปิด บางวันมีเบอร์สี่นะพัดเอื่อยๆเลย ดีมากดีมาก บ๊ายบายไปแล้ว
ดึงเสา เสาก็จะตั้งอย่างนี้
เอามาอธิบายใหม่นี่ไม่เข้าใจ
จบ
เสาสี่ต้นใช่ไหม
อืม
หนึ่งสองสามสี่
อืม
แล้วก็อะไรแล้วก็แล้วก็ยกแล้วก็ยกค้ำค้ำนะครับไม่สี่มุมนี้ใช่ไหม
เชือก เชือกดึงเสาเสาเสาดึงผ้าใบ
แล้วก็เชือกดึงเสา แล้วก็เชือกดึงผ้าใบลงดินใช่ไหม สี่มุม จบ
เชือกเชือกดึงเสาเสาดึงผ้าใบ
เอาแล้วตรงแล้วตรงกลางทำไงมันจะตกท้องช้างไหมเอาตรงตรงกลางทำไง
เชือกดึง
เชือกดึงตรงไหน
ประสานกัน เชือกจากตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้
อ๋อดึงดึงดึงซ้ายขวาไปเลยหมอหน้าทาง
ให้เชือกเป็นคาน รับ
อ๋อ
รับแรง
เอาเราต้องเอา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 เชือกมาดึงตรงกลางไหม
ดึงเนี่ย
ดึงให้มันตึงไหม
อืม
เป็นคาน
ไม่งั้นผ้าใบมันจะตกท้องช้าง
ตกท้องช้าง
อ๋อโอเคโอเค
แล้วมันจะไม่ทน
โอเคโอเคเจ้ากี่ปี
เคยเห็นท้องช้างป่ะ
เคยเห็นแต่ท้องคนอ่ะ
หยิบขวดน้ำไง
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย นี่มันจะมาอย่างนี้
กำลังวางแผนอยู่
เสร็จเนี่ย
ว่าจะกางเต็นท์ยังไงดี
เนี่ยเนี่ย
อืม
เสาไม้ไผ่ใช่ไหมตั้ง เนี่ยแล้วเชือกดึงเงี้ย
อืม
เนี่ย ดึง ดึงเสา
อืม
เนี่ย มันดึงเสา
เอาเชือกดึงไม้ไผ่
ก็อันนี้ก็ในนี้มันก็ดึงกันอยู่แล้วไง
อืมทำเป็นรถตัว L นะ
ก็เนี่ย เอาเชือกมาดึงเสาใช่ไหมล่ะ เนี่ย เชือกดึงเสา
อืม
แล้ว ตรงเสาค่อยมาดึงผ้าใบอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่เอาเชือกไปดึงผ้าใบเลย
อืม เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แล้วแรง แรงที่ดึงทั้งหมดมันจะลงมาที่ปลายเสาไง มันก็จะกดลงเนี่ย
อืม อืม
แล้วเสาก็จะค้ำเป็นสี่ด้านอย่างนี้
ผมนึกว่าตั้งแค่สองเสาแล้วเชือกดึงเลย
หลบพุ่งตัว
<laughs> ไม่อยู่ ไม่อยู่
อืม คาโตก็ตามผ้าใบนั่นแหละ
<laughs>
ลูกค้าไม่เห็นว่า เหมือนแบบปูแท็กซี่แถวลาดพร้าวเลย
อืม
ถูกๆเนี่ย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องห้าสิบบาทพอ <laughs> สี่ใบล่ะ แมนเด้ มันมีผลนะพี่ คือลูกค้าที่เขามาเปลี่ยนเขาแบบดูเสร็จแล้วนี่ใช่ไหม เขามองภายนอกไง
งั้นเราจะแล้วตรงที่ทำทำงานพี่เทพื้นไหม หรือจะหินหินมาลง
ยังไงก็ต้องเทหินก่อนแล้วก็ลงด้วยปูน
ผ้าใบหนักกว่าที่คิดไว้อะ
พื้นตอนตอนที่พี่นอนเกือกกลัวกับพื้นอ่ะ
โคตรเจ็บเลย
ไม่ใช่ เทปูนใช่ไหม
ต้องเทสิ
ใช่ไหมเราเทมุมไหนเอาเทก่อนไหม
เทตรงนู้น
ก็เอาเต็นท์มาตั้งจะเททีหลัง
อืม ก็เต็นท์ทำงานก่อน
เต็นท์สั่งเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นั่นยังไม่โผล่เลย
โผล่มาแล้วก็คืนไปแล้ว
มันกลับคืน
อาจารย์เอาสีชมพูมาให้เนี่ยนะ
<laughs> ไม่เอาอีก
ส่งมาจากชลบุรีอาทิตย์หนึ่ง แถมมาผิดอีก เหมือนแบบไม่ตั้งใจขาย เออส่งอะไรไปเดี๋ยวมันก็เอา
อืม
แอดมินรับอีกคนหนึ่งโรงงานรับอีกทีหนึ่งและอีกคนอีกคนนึงมาคนส่งอีกทีหนึ่งรับ
อืมอารมณ์เสีย
ออเดอร์
ไม่ประสานงานกัน
หมดแล้ว
แล้วคนส่งนี่ อย่างช้าเลย
มันมาขอกินแล้ว
ใช่ โอ้ยดำนี่นะ
ไอ้ดำไหน
ไอ้ไอ้ด่าง ไอ้ด่างคาบน้ำตาล
หมดแล้วนะกินตรงนี้
ใส่เชือกหลายกว่าที่คิดไว้
ก็มาช้าไป รู้ป่ะ
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยว หลายเชือกมั้ง
ไปกินเนี่ยไม่มีแล้วเบิร์ด
ไม่ระหว่างซื้อเชือกกับซื้อเหล็กมาทำอันไหนถูกก่อน เหล็กสี่พัน รวมค่าแรง
เชือกหลักร้อยอ่ะ
กำลังประชุมกันว่าจะกางเต็นท์ยังไงให้มันประหยัดที่สุดแล้วก็แข็งแรงนะ อยู่ยาวๆยิงยาวห้าปี
สี
อันไหน่ตอนนี้ประหยัดได้ก็ประหยัดก่อน
สี่
เดี๋ยวพอมีเงินแล้วค่อย
เดี๋ยว อันนี้ สี่เมตรใช่ไหม
ค่อยลุย
สี่เมตร
ก็ค่อยทำอ่ะพี่บ้านมันทำทีละค่อยๆอ่ะมัน
สี่เมตรต้องคูณสาม อันนี้สี่ ลงมาข้างล่างสูงสามเมตร แต่พอเอียงปั๊บมันต้องเป็นสี่ สี่สามสิบสอง สิบสองต้องใช้เชือกสี่เมตร สิบสองนี่คูณสาม สิบสองสามเป็นสามสิบหก สามสิบหก อันนี้ไม่ สิบสองเมตร สามสิบหก สิบสองเมตร คูณสาม แล้วก็มาอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งสาม สาม พี่ต้อม เห็นไฟหน้าหูเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายไปถ่ายคนรวยดิ ไปถ่ายคนรวยดิถ่ายคนรวยดิคนรวยไปแล้วไปแล้วไปแล้วคนรวยไปแล้วไปแล้วคนรวยไปแล้วหน่อยไปแล้ว
ถ่ายไปเลย
เจ้าแม่สะพานใหม่นะบีบแต่แป๊ดแป๊ดแป๊ดแล้วก็ขับรถไป
อืม
คนรวยคนรวย
ส่งเมยตัวมาทาน
<laughs> ลงรวย
บีบให้เราก็ไป
ทุกวันเนี่ยอยู่ทุกวันเลย
<laughs> ไม่เขาบีบไล่ยุงให้ไง โอเคบ๊ายบาย